เชื่อไหมครับว่าความลับของธุรกิจระดับโลกอย่างเช่นร้านกาแฟ Starbucks เนี่ยสาเหตุที่เขาขายดีไม่ใช่เพราะกาแฟอร่อยไม่ใช่เพราะว่าร้านเขาน่านั่งแต่เหตุผลเบื้องหลังในความขายดีของเขานั่นก็คือการที่รู้จักว่าอะไรที่ควรขายและอะไรที่ไม่ควรขายเพราะสินค้าบางอย่างที่คุณคิดว่าน่าจะขายดีมันอาจจะกลายเป็นสินค้าที่ขายไม่ดีและสินค้าบางอย่างที่คุณคิดว่าไม่น่าจะขายได้มันอาจจะกลายเป็นสินค้าขายดีเรื่องนี้มันคืออะไรแล้วมันส่งผลยังไงต่อยอดขายของ Starbucks บ้างวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะหลายๆครั้งเวลาที่เราสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเสียดายที่ความรู้เนี่ยถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบแค่นั้นนะครับวันนี้เราก็เลยเชื่อว่าความรู้ดีๆแล้วก็มุมมองของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเลือกสินค้ามาขายในที่นี้เรากำลังยกตัวอย่างของร้านกาแฟ Starbucks ร้านกาแฟที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกนะครับในช่วงไม่นานมานี้หลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ย pandemic ที่ผ่านมานะครับ Starbucks ได้ลงทุนไปในเทคโนโลยีตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Deep Brew Deep Brew เป็นเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับที่จะทำให้ Starbucks สามารถรู้จักลูกค้าของตัวเองได้มากขึ้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำธุรกิจมาตั้งนานไม่รู้จักลูกค้าตัวเองได้ยังไงจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นครับ Starbucks รู้จักลูกค้าตัวเองดีอยู่แล้วแต่ Starbucks ต้องการรู้จักลูกค้าตัวเองในมุมที่ดีขึ้นถ้าฟังแล้วยังนึกภาพไม่ออกนะครับลองคิดดูก็ได้ว่าสมมติวันนี้คุณคือผู้บริหารคุณคือเจ้าของธุรกิจลูกค้าของคุณคือใครครับเราอาจจะคิดออกเราอาจจะพอนึกภาพได้แต่ถ้าสมมติผมถามไปมากขึ้นแล้วจริงๆลูกค้าของคุณมาซื้อคุณเพราะอะไรจริงๆลูกค้าของคุณเขาเข้ามาซื้อคุณเนี่ยเพราะคุณคือคำตอบที่ถูกต้องของเขาหรือมันเป็นเพราะว่าเขาไม่มีคำตอบอื่นที่ดีกว่าคุณคุณก็เป็นแค่ตัวเลือกหนึ่งที่เขาเลือกตัวอื่นไม่ได้หรือเขาต้องการตรงมาหาคุณโดยเฉพาะหรือลึกไปกว่านั้นครับลูกค้าคิดอะไรอยู่ก่อนที่จะมีความต้องการและความต้องการนั้นจึงนำเขามาหาธุรกิจของคุณเห็นไหมครับพอมันเริ่มลึกไประดับนี้บางทีเรานึกไม่ออกเหมือนกันแม้กระทั่งเรื่องที่ simple กว่านั้นนะครับก็คือสมมติร้านกาแฟของเราเนี่ยต่อให้จะเป็นร้านกาแฟแต่เราก็มีหลายเมนูใช่ไหมครับ Starbucks ก็มีทั้งตั้งแต่ลาเต้อเมริกาโน่นะในโซนกาแฟโซนที่เป็นชาโซนที่เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีคาเฟอีนหรือแม้กระทั่งขนมเบเกอรี่แล้วก็อื่นๆอีกมากมายใน Starbucks จริงๆแล้วมีหลายสินค้าเห็นไหมครับคำถามก็คืออะไรคือสินค้าที่ขายดีครับถ้าวันนี้เราตอบเร็วๆเราก็จะตอบว่าอ๋อมันก็ต้องกาแฟนะสิเพราะ Starbucks เป็นร้านขายกาแฟเอางั้นผมถามหน่อย Starbucks เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับอ่ะหลายคนเริ่มคิดตามก็เปิดตั้งแต่หกโมงถึงสองทุ่มสามทุ่มอ่ะงั้นผมถามต่อนิดนึงแล้วในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดแปด โมงเนี่ยครับคุณคิดว่าอะไรขายดีก็น่าจะกาแฟใช่ไหม แล้วช่วงประมาณ สี่ห้า โมงเย็นล่ะครับ อะไรขายดีเหรออ่ะหลายคนเริ่มคิดตามว่าเออกาแฟมันขายดีหรือเปล่านะ เอาแล้วสองสามทุ่มที่พนักงานยังไม่กลับบ้านนะครับ อะไรขายดีเหรอ เห็นไหมครับ คุณก็จะเริ่มคิดว่าเออนั่นน่ะสิ แล้วจริง ๆ แล้วอะไรมันขายดีนะ ขนาดคุณน่ะเป็นลูกค้าคุณยังคิดเลย Starbucks เขาก็คิดเหมือนกันครับว่า เออแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงให้เราได้ขายดีในทุกๆ ช่วงเวลาทุก ๆ สถานที่กับทุกเพศทุกวัย Starbucks เขารู้ครับว่ามันไม่มี one size fit all หรือมันไม่มีเสื้อสูทหนึ่งตัวที่สามารถตัดแล้วมันพอดีกับเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย ในเวลาเช้าเที่ยงเย็นค่ำเนี่ยมันไม่มีทางที่ one size จะ fit all ได้ Starbucks เลยลงทุนไปในเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Big Data แล้วก็ เอ ไอ Machine Learning นะครับ ที่ชื่อว่า DeepBrew ตัวนี้ทำโครงการร่วมกับ Microsoft ซึ่ง Microsoft ก็ได้มาช่วย Starbucks ในการ develop นะครับ ส่วนถ้าใครยังไม่เคยฟังว่า Microsoft กับ Starbucks เกี่ยวอะไรกันนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปประวัติของ Starbucks ได้ ตอนนั้นโฮเวิร์ดนะเจ้าของ Starbucks เนี่ยอยากจะเปิดร้านกาแฟแล้วไม่มีตังค์เปิด คนที่เอาเงินมาลงทุนให้ก็คือพ่อของบิลเกตนั่นเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Starbucks และ Microsoft นะครับอ่ะทีนี้กลับมาที่เรื่องของเราครับ แล้วตัวอย่างของการที่เขาลงทุนในการวิเคราะห์ Data ลูกค้ามามันเกิดอะไรขึ้น หนึ่งครับเขาได้รู้ว่าความเชื่อที่เขาเชื่อมาโดยตลอดมันผิดครับคำว่าผิดในที่นี้ก็คือ Starbucks ก็เคยเชื่อมาตลอดเหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้ ว่าร้านของเขาขายกาแฟ เมนูที่ขายดีก็คือเมนูกาแฟ เวลาเขียนบอร์ดบนเมนูก็จะเขียนเมนูกาแฟไว้เป็นหลักถูกไหมฮะแน่นอนเพราะมันคือสิ่งที่เราคิดว่าขายดี ใครคิดว่าขายดีครับ เราเจ้าของร้านคิดว่าขายดี เลยเลือกที่จะเขียนเมนูเหล่านั้นไว้ มันเคยมีคนทดลองนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเมนูแรกๆ เมนูที่มันเห็นเด่นชัดเนี่ย หรือว่าเมนูแนะนำเนี่ย เราลองเปลี่ยนหาอันอื่นขึ้นมาใส่มันจะเป็นยังไงนะครับ ปรากฏว่าคนที่เขาทดลองเนี่ยก็ได้รับผลลัพธ์ที่น่าทึ่งนะครับ ก็คือคนสั่งเมนูนั้นมากขึ้น มันเหมือนเป็นการไกด์ให้ลูกค้าได้รู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ บางร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารระดับ high-end หลาย ๆ ร้านเนี่ยเมนูแนะนำที่หน้าร้านนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติเราไปเดินตามถนนในยุโรปนะครับเราอาจจะเห็นหลาย ๆ ร้านนะครับที่เป็นร้านอาหารหรูๆเลย ข้างหน้าก็จะมีเขียนเมนูแนะนำไว้ บางทีเมนูแนะนำนั้นก็มาจากที่วันนี้เชฟอยากทำอะไร หรือบางทีเมนูแนะนำนั้นน่ะก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะรีบๆขายเมนูนั้น บางทีเขาอาจจะสั่งวัตถุดิบมาเกิน หรือว่ามามากเกินไป เช่น สั่งหอยแมงภู่มามากเกินไป แล้วเขาต้องการที่จะรักษาคุณภาพก็คือเฮ้ยแต่หอยมันต้องสด เก็บไว้ขายพรุ่งนี้เนี่ยมันอาจจะไม่สดเท่า วันนี้เขาอยากจะขายเยอะๆ เขาก็เลือกที่จะเขียนเมนูแนะนำเป็นหอยแมงภู่อย่างนี้ ขึ้นมาไว้หน้าร้าน ลูกค้าที่เข้ามาวันนั้นก็จะสั่งเมนูหอยแมงภู่มากกว่าปกติ ทีนี้เรื่องนี้สอนอะไรเราครับ เรื่องนี้กำลังบอกเราว่าจริง ๆ แล้วเราในฐานะผู้ประกอบการเนี่ยบางทีเราเปิดร้านกาแฟ เราคิดว่าเรามีหน้าที่ชงกาแฟให้อร่อยจริง ๆ ไม่ใช่ครับ หน้าที่ที่สำคัญกว่านั้นของธุรกิจก็คือการสื่อสาร บางทีไม่ใช่สื่อสารในมุมการตลาด สื่อสารอยู่แค่ข้างหน้าร้านกับลูกค้าเรานี่แหละ เช่นถ้าสมมติวันนี้ผมเข้าไปที่ Starbucks นะครับในเวลาประมาณ สี่ห้า โมงเย็น แล้วผมก็ดูเมนูเอ่ออเมริกาโน่สองช็อต ลาเต้อ่ะ cold brew ผมอาจจะรู้สึกไม่รู้จะกินอะไรเดินกลับดีกว่า ถ้าสมมุติผมเดินเข้าไปนะครับแล้ววันนั้นเอง Starbucks รู้ว่าผมในเวลานี้เนี่ยไม่ได้อยากจะกินอะไรเพื่อให้มันตื่นแล้วล่ะ ผมอยากกินอะไรสดชื่น ผมอาจจะอยากกินอะไรรองท้องก่อนที่จะไปกินข้าวเย็น แล้วเขาแนะนำเมนูบางอย่างขึ้นมาบนบรรทัดบนสุดเลยนะว่าอาหารรองท้องสำหรับข้าวเย็นวันนี้ อาจจะมีน้ำส้ม มีสลัด มีของกินเล็กๆน้อยๆที่เขาแนะนำผมตอนนั้นแทนที่ผมจะเดินเข้าไปแล้วก็เออไม่รู้จะกินอะไรเดินออก ผมอาจจะตัดสินใจง่ายขึ้น ผมอาจจะมีไกด์ในการตัดสินใจเอ้ยน้ำส้มก็ดีเออสลัดก็ดีเอ้หรือว่าเอาชาแบบ decaf ดีก็คือไม่มีคาเฟอีนดีก็น่าสนใจเหมือนกันนะได้สดชื่นดี เห็นไหมครับว่าเมนูที่มันขายดีของ Starbucks อย่างกาแฟก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นเมนูที่ขายดีตลอดไป แล้วเมนูบางอันที่ขายไม่ดีอย่างเช่นน้ำผลไม้ใน Starbucks เนี่ยมันไม่ใช่ของที่เป็นของหลัก แต่ว่าถ้าเอามานำเสนอได้ถูกที่ถูกเวลา มันก็สามารถทำให้กลายเป็นสินค้าที่ขายดีเหมือนกัน แล้วถ้าสมมุติเรามองในมุมของกราฟธุรกิจนะครับ ถ้าสมมุตินี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของวันนี่คือจุดสุดท้ายของวันนะครับ ความขายดีของ Starbucks น่าจะเป็นอย่างนี้ครับ ตอนเช้าขายดีมาก แล้วก็แล้วก็เริ่มลดลงลดลงนะครับ ตอนเย็นคนก็ไม่ค่อยเข้า Starbucks เลย กราฟก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถูกไหม แต่ถ้าสมมติเราสามารถที่จะเฮ้ยตอนนี้ที่มันลดลงช่วงเวลาสายช่วงเวลาเกือบเที่ยง เราแนะนำเมนูอะไรใหม่ขึ้นมาได้ หรือว่าช่วงบ่ายๆนะเราแนะนำเมนูอะไรขึ้นมาได้ เพื่อที่จะดึงดูดคนเข้ามา ช่วงเย็นๆเราแนะนำเมนูอะไรขึ้นมาได้ แบบนี้ครับในมุมของผู้ประกอบการในมุมของธุรกิจ มุมของเจ้าของกิจการคืออะไรฮะคุณมี fixed cost มีต้นทุนเท่าเดิม พนักงานคุณจ้างเต็มวันเหมือนเดิม ค่าเช่าคุณจ่ายเต็มวันเหมือนเดิมใช่ไหมฮะค่าแอร์ค่าไฟค่าน้ำคุณก็จ่ายเต็มวันเหมือนเดิม แล้วในเมื่อคุณจ่ายทุกอย่างเต็มวันทำไมคุณต้องยอมให้ยอดขายคุณมันเป็นอย่างนี้ด้วยถูกไหมมันก็เป็นที่มาว่าพอเขาได้เข้าใจลูกค้ามากขึ้น รู้จักพฤติกรรมของลูกค้าเชิงลึกแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะดีไซน์เมนูดีไซน์ service ดีไซน์ product ที่จะทำให้ยอดขายเขาอยู่ในระดับนี้ทั้งวันได้ นี่คือสิ่งที่ Starbucks ทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์เป็นไอเดียให้กับหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ วันนี้เราลองเอากลับไปตกผลึกแล้วคิดดูว่าธุรกิจของเราเนี่ยที่เราอาจจะเป็นเจ้าของหรือว่าที่เราเป็นผู้บริหารอยู่จริง ๆ แล้วเรา optimize ได้ดีอย่าง Starbucks หรือเปล่า หรือเราเป็นอย่างนี้ครับขายดีในสิ่งที่เราอยากขายแล้วหลังจากนั้นก็เป็นอย่างนี้ไปเลย หรือลูกค้าคนนั้นซื้อเราในสิ่งที่เราขาย หลังจากนั้นก็ไม่ซื้อเราอีกเลย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเขาอุตส่าห์มีปฏิสัมพันธ์กับเราแล้ว เขาอุตส่าห์มีความรู้สึกดีๆกับแบรนด์เราในการซื้อครั้งหนึ่งแล้วทำยังไงให้เราสร้างยอดขายอย่างนี้ตลอดไปกับเขาได้ บางทีนอกจากความคิดแล้วคุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วย และคำว่าเข้าใจมันก็มี สอง อย่างนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เข้าใจจากการที่เราพยายามคิดว่าเขาน่าจะเป็นอะไรน่าจะเป็นยังไงครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเอา Data การเอาข้อมูลจริงๆ ข้อมูลเชิงลึกมาวิเคราะห์ในทุกแง่มุมในทุกมิตินะครับ แล้วก็นั่นคือความรู้เนื้อหาหลักของเราในวันนี้ครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเอา Data Analytics Tool นะครับมาร่วมในการบริหารธุรกิจ มาร่วมในการตัดสินใจทางการตลาด ว่าเราเอา Data มาขับเคลื่อนธุรกิจขับเคลื่อนการตลาดยังไงได้บ้าง ก็กำลังจะมีหลักสูตร Data for Executive นะครับ หลักสูตรในการเอา Data มาใช้สำหรับผู้บริหารครับ เพราะเราเข้าใจดีว่าวันนี้เรื่อง Data เป็นเรื่องสำคัญมากๆ แต่ Data หลายครั้งมันถูกใช้ในระดับ Operation ใช้ระดับ Technical เขียนโปรแกรมกัน ผู้บริหารไม่ได้เข้าใจเรื่อง Data ขนาดนั้น คนที่ทำเทคนิคที่ทำ Data ก็ไม่ได้อยู่ในระดับบริหาร มันเลยทำให้หลาย ๆ องค์กรถูกล็อกศักยภาพตรงนี้ไว้นะครับ ในหลักสูตร Data for Executive นี้นะครับ เราก็จะพาลงรายละเอียดในฐานะที่ผมเนี่ยได้ไปเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการทำ Digital Transformation เรื่องของการทำ Data Driven Organization ให้กับหลาย ๆ องค์กรใหญ่ ๆ ในประเทศไทยมา รวมถึงเราจัด Corporate Training นะครับสอนระดับผู้บริหารระดับ วี พี ระดับ เอส วี พี ระดับ C level ในหลาย ๆ องค์กรในไทยมาเนี่ยหลายต่อหลายรุ่นแล้ว ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเปิดให้ผู้บริหารหรือว่าเจ้าของธุรกิจที่สนใจเนี่ยได้สมัครเข้ามาเรียนนะครับ หลักสูตรนี้จะพาเจาะลึกตั้งแต่การเอา Data มาใช้ในการวิเคราะห์นะครับว่าปัจจุบันนี้คุณตัดสินใจเนี่ยแทนที่จะใช้ gut feeling พี่ว่าอย่างงู้น พี่ว่าอย่างนี้ พี่ว่าอันนั้นดีนะ พี่ว่าอันนี้ดีกว่า นี่คือ gut feeling ครับ เราจะเปลี่ยนจากองค์กรของคุณที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยมาเป็นองค์กรที่ทุกอย่างใช้ Data ในการขับเคลื่อน ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ ลองคิดดูสิครับว่าที่ผ่านมาคุณใช้แค่ gut feeling ใช้ความรู้สึกของคุณตัดสินใจ คุณยังพาองค์กรมาได้ไกลขนาดนี้ ถ้าคุณสามารถตัดสินใจได้อย่างดีกว่านั้น ผิดพลาดน้อยกว่านี้ ด้วยการเอา Data มาประกอบการตัดสินใจ ในทุกๆ เรื่อง ทั้งการวางแผนกลยุทธ์ การทำการตลาด คุณจะพาธุรกิจคุณไปได้ไกลขนาดไหน ในหลักสูตรนี้นะครับก็จะลงลึกลงรายละเอียดถึงทั้งเรื่องทฤษฎี แล้วก็กรณีศึกษาของธุรกิจทั่วโลกที่ประสบความสำเร็จจากการใช้ Data มา ว่าเขาเอา Data มาใช้ในการขับเคลื่อนองค์กรแล้ว มันทำให้องค์กรเขาไปได้ไกลขนาดไหนเติบโตยังไง เราจะมี guest speaker นะครับจากองค์กรชั้นนำในประเทศไทยมาเล่าให้คุณฟังด้วยว่า หลังจากที่เขาใช้ Data ไปขับเคลื่อนธุรกิจแล้วธุรกิจเขาพลิกโฉมไปยังไง และผมเชื่อว่าทุกคนเคยเป็นลูกค้าของธุรกิจเหล่านี้แน่นอน รวมถึงเพื่อนร่วมรุ่นของเราเองนะครับก็จะได้เอาเคสต่างๆของตัวเองมาแชร์ว่าสิ่งที่มันยังจำกัดเขาไม่ให้เติบโตไปมากกว่านี้เนี่ย Data มันจะสามารถช่วยให้เขาปลดล็อกศักยภาพได้ยังไง รวมถึงเรื่องสำคัญที่สุดครับ เราจะพาคุณทำ Diagnostic Control System ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนมาจากหลักสูตร Strategy Execution จาก Harvard Business School นะครับเพื่อให้ผู้บริหารอย่างเราเจ้าของธุรกิจอย่างเราเนี่ยรันธุรกิจไปได้ด้วยความมั่นใจฮะเราไม่จำเป็นต้องคอยจี้ลูกน้อง ไม่จำเป็นต้องคอยจี้แต่ละแผนกครับว่าทำงานหรือยังทำงานได้ดีไหมทำงานเต็มที่หรือเปล่า ทุกอย่างจะมาอยู่ใน dashboard ที่เราเรียกว่า Executive Dashboard ครับถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ตามเป้าทุกอย่างมันจะรันไปอย่างอัตโนมัติ คุณจะเห็นทุกอย่างเป็นสีเขียว แต่ถ้าสมมติมีใครบางคนมีบางแผนกกำลังไม่ทำไป on track คุณจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองหรือว่าสีแดง คุณจะได้มีเวลาไปจัดการตรงนั้นทันท่วงที และไปถึงสิ้นปี คุณก็จะสามารถไปถึงเป้าหมายได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งกังวลในแต่ละวันครับ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณจะได้เรียนในหลักสูตร Data for Executive แล้วเจอกันในหลักสูตรนะครับ ถ้าใครสนใจทักเข้ามาถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์นี้นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใน description แล้วก็ใน top comment แล้วเราเจอกันในหลักสูตรครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ